ผมโหลด ได้ปลอดภัยมากตัวเมืองบ่มีมีแต่ธกสมาเชิญมาไปยืม
วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นาย Kittikorn Chaiyadech นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ปฏิบัติราชการแทนเกษตรอำเภอซำสูงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมประชุมเชื่อมโยงคณะกรรมการศพกและคณะกรรมการแปลงใหญ่ระดับอำเภอ ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวาระการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรของอำเภอซำสูง การขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือศพก
ให้ผมโหลด
และเครือข่ายทั้ง สิบสี่ ศูนย์ และงานระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่
มีแต่ธกส
และให้เกิดการเชื่อมกิจกรรมร่วมกัน ทางด้านการผลิต การแปรรูป การบริการ รวมทั้งการตลาดต่อไป
พอตอนนี้นะคือ
พร้อมทั้งเยี่ยมชมกิจกรรม
หลายหลากคนหลายช่วงระยะตอนนี้ผมกสิผ้า
ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเครือข่าย
หมูหัวหน้านี่ไปเบิ่ง
ของนายสิงหารบาลันปราชญ์เกษตรกรด้านเกษตรทฤษฎีใหม่
แปลงแก้วมังกรที่ผมปลูกไว้ได้หลากหลายนะครับ
และไร่นาสวนผสม
ในส่วน
โดยในแปลงมีการปลูกไม้ผลต่างๆ เช่น ฝรั่ง พันธุ์กิมจูแป้นยักษ์ แก้วมังกรกล้วยหอมเพกาเตี้ยและมะนาว การทำประมงเช่น การเลี้ยงปลาบูปลานิล การเลี้ยงหอย การเลี้ยงปูนา โดยนายสิงหารกล่าวว่าเก็บผลผลิตและแปรรูปนำไปจำหน่ายที่ตลาดถนนคนเดินอำเภอซำสูง มีรายได้เฉลี่ยสัปดาห์ละ สองพัน บาทหมุนเวียนตลอดทั้งปี สร้างรายได้ให้ครอบครัว โดยไม่ต้องอาศัยรายได้จากพืชเชิงเดี่ยวมากนัก และยังปลูกข้าวพันธุ์ข้าวเหนียวดำลืมผัว จำนวนกว่า แปด ไร่ ซึ่งมองว่ามีราคาดีกว่าข้าวพันธุ์อื่นๆ เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากในปัจจุบัน และปลูกง่าย ทนทานต่อโรคและแมลง ซึ่งแปลงที่ตนเองปลูกได้มีคนมาจองไว้ล่วงหน้าแล้ว และมารับซื้อถึงที่กิโลกรัมละไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ บาท นายสิงหารบาลัน ยังกล่าวอีกว่า การทำไร่นาสวนผสมต้องเข้าใจหลักการการอาศัยซึ่งกันและกันของพืชและสัตว์สามารถอยู่ร่วมกันได้ เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน ต้องมีความขยัน อดทน เพราะจะต้องใช้ระยะเวลานานจนกว่าจะเห็นผล นอกจากนี้ผลผลิตที่ได้จากสวนจะเน้นการผลิตที่มีคุณภาพ และปลอดภัยต่อผู้บริโภค เป็นสิ่งที่ยึดมั่นมาโดยตลอดนานกว่า สิบ ปีของการทำการเกษตร จนเป็นที่เชื่อถือของลูกค้าจนต้องกลับมาซื้อใหม่อยู่เป็นประจำ หากท่านใดสนใจผลผลิตจากสวนสามารถอุดหนุนได้ที่ถนนคนเดินอำเภอซำสูงหรือที่สวน ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านหม้อ ตำบลคูคำ อำเภอซำสูง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า สอง